ยึดสามร้อยปี
ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะทางผู้นำท้องถิ่นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมรวมถึงผู้สูงอายุแล้วก็ประชาชนก็ทยอยเข้าร่วมการ
จะมีชาว ต่างชาตินะครับไม่ว่านะครับโดยเป็นพระพุทธรูปที่ เราเคารพบูชานั่นก็คือ
เปิดงานนำร่องบัตรประชาชนรักษาทุกที่ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติห้ารอบพระชนมพรรษาจังหวัดนราธิวาสนะคะก่อนหน้านี้นายแพทย์สวัสดิ์อภิวัฒนีวงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่สิบสองได้ไปเยี่ยมชมคลินิกบ้านทอนในการให้บริการใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็เรียกว่าเป็นที่เรียบร้อยกับการให้บริการวันแรกค่ะ
พระพุทธนราธิวาส รู้สึกยินดีแล้วก็ขอขอบคุณท่านและคณะ ที่
คิดว่าน่าจะมีผลดีเพราะว่ามันสามารถสะดวกสำหรับคนไข้ที่ไม่สามารถมาโรงพยาบาลได้ โดยที่เรามีแอปนี้เราสามารถใช้ได้โดยที่เราไม่ต้องมาที่โรงพยาบาลเลยแล้ว สามารถ มีการส่งยาถึงบ้านด้วย แล้วก็สะดวกกับคนไข้โดยที่เราไม่ต้องมาโรงพยาบาลครับสามารถพูดคุยกับหมอผ่านแอปนี้ได้
เราเป็นคนต่างจังหวัดด้วย แล้ว เรา เหมือนว่าไม่สบายอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ย เราก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวได้ ไม่ต้องไปย้ายสำเนาทะเบียนบ้านอะไรเป็นยุ่งยากเลย
ที่จังหวัดแพร่ครับก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนำร่องนะครับวันนี้มีคนทยอยไปขอรับยาที่ร้านขายยาซึ่งเข้าร่วมโครงการครับ ชาวจังหวัดแพร่บอกว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับเร็วไม่เสียเวลาที่ผ่านมาเวลาไปโรงพยาบาลบางทีเสียเวลานานเป็นวันครับ
ค่อยได้ป่วยแต่ถ้าป่วยก็มาก็สะดวกดีครับ
โอเค
พวก มาสองครั้งนะครับ
อืมอืม
ครั้งแรกนี่เป็นอ่าท้องเสีย
เออมันต่างจากไปโรงพยาบาลยังไงบ้าง
อ่าบ้านผมอยู่ตรงนี้อะ
อ๋อ
ก็แป๊บเดียวมาถึงก็เหมือนมีหมอส่วนตัวครับ
อ๋อ
แต่ก็ต้องรู้ด้วยนะว่าตัวเองป่วยประมาณไหนที่ว่ากินยาหายเองหรือว่าต้องไปรับการตรวจอะไรเงี้ยครับประเมินตัวเองได้ก่อน
ถ้าไปถามทางเภสัชกรประจำร้านยานะคะเภสัชกรหญิงชัชลีนำไพศาลอยู่ที่อำเภอเมืองแพร่เธอบอกว่าขณะนี้ร้านมีความพร้อมแต่ว่าการเปิดวันแรกยังติดขัดเรื่องข้อมูลผู้ป่วยที่ทางโรงพยาบาลหรือว่าสถานพยาบาลส่งเข้ามาก็เชื่อว่าจากนี้ไปก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ทางร้านขายยาก็ส่วนใหญ่เตรียมเตรียมเตรียมการไว้พร้อมกัน พร้อมที่จะให้บริการกับประชาชนนะคะ เพราะว่าทางร้านขายยาเนี่ย จะเริ่มมีการเข้าโครงการมาประมาณปีครึ่งแล้ว มีทั้งจ่ายยาสำหรับผู้ป่วยที่เจ็บป่วยเล็กน้อย สิบหก กลุ่มอาการ แล้วก็ เสริมสร้างป้องกัน โรค ส่งเสริมสุขภาพ เช่นแจกยาคุมแจกถุงยางอนามัยอย่างเงี้ยค่ะ อืม
และอย่างที่ได้รายงานไปนะคะว่าตอนนี้นำร่องอยู่ค่ะแค่สี่จังหวัดเท่านั้นร้อยเอ็ดแพร่เพชรบุรีและนราธิวาสค่ะ